จะเจอห้องเลยประตู
มาจ้ะกินขนมเทียน
ถนนกับประตูห้องวิทยุตรงกัน
อยู่เทิงที่นอน
แล้วก็
ฟังเรื่องผีผี
ถัดจากห้องวิทยุไปก็จะเป็น บันไดแล้วก็ประตูห้องน้ำตรงกัน แล้วก็หลังประตูห้องน้ำก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ แล้วก็ วันนั้น72เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ ทีนี้66อะครับเขาขับรถยนต์เข้ามาเขาเลี้ยว เข้ามาตอนคืนนี้ครับแล้วไฟมันก็สาดเข้ามาในห้องวิทยุ มันก็จะเห็น วิทยุห้องวิทยุหมดเลยเพราะห้องวิทยุเป็นกระจก
ขนมเทียนแก้วไส้เค็ม
ก็จะเห็น
อันนี้น้ำเขียว
72 เนี่ย นั่งอยู่
น้ำอัดลมน้ำเขียวทำกินเองนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งข้างๆ72คือลักษณะนั่งเหมือนว่า 72 เนี่ยเล่นโทรศัพท์
เอาเครื่องเฮ็ดน้ำโซดาเฮ็ดเอานะคะ
แล้วก็มี ผู้หญิงคนเนี้ยมาคอยนั่งข้างๆไหล่แล้วแบบมองโทรศัพท์ด้วยครับ
แซ่บๆ
เห็นซึ่งเขาบอก66เนี่ยเขาขับรถเข้ามากับแฟนเขาสองคน
มันจะกรึบกรึบกรึบ
พอขับรถมาปุ๊บจอดหน้าห้องเวรเนี่ย
เนิบเนิบ
พอจอดปุ๊บเขาก็ปิดไฟรถเปิดประตูปุ๊บลงมา แล้วเขาก็เดินมาหา72เนี่ย เดินเข้ามา เขาก็66ก็ถาม72ว่าอ้าวกิ่งไปไหนอ่ะซึ่งกิ่งนี่คือเป็นแฟนของ72นะครับ
แซ่บกว่า
72เขาก็บอกว่าไม่ได้อยู่นี่ไปทำงาน
แล้วแต่คนมักเนาะแต่ว่าแม่น้อยว่า
เขาก็พูดภาษาเพื่อนนะว่ากูอยู่คนเดียวกูนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ย
เอาแป้งสาคูเฮ็ด มันจะแตกต่างกับแป้งข้าวเจ้า
โอ้โหเฮ้ยป่าอยู่คนเดียวได้ไง
ที่เราเฮ็ด
ยังเห็นคนนั่งดูอยู่ด้วยเลย
มันจะเป็นเวลาเราเคี้ยวมันจะกรึบกรึบกรึบ
เอาเมื่อกี้นั่งแบบนั่งเอาเหมือนจะเอา
จะแซ่บกว่ากันหลายนะคะ
หน้าไปซบที่ไหล่อย่างเงี้ยครับ62เอาโทษครับ66ก็บอกกูบ้า แฟนของ
เข้ากันกับ
66 เนี่ยเขาบอกเขาก็เห็นว่า
ใส่ถั่ว
นั่งอยู่สองคนมีผู้หญิงนั่งด้วยคนหนึ่ง
ใส่เค็ม
ห้องเวรเนี่ยมันก็จะ คือ เราย้อนไปก่อนหน้าที่จะพุทธขึ้นมานะครับ
หอมพริกไทย แล้วก็
จะมีโต๊ะที่นอนอยู่ทุกวันเนี่ยที่ผมนอนอยู่
หอม
ทุกคนต้องนอน
เจียว
จะมีโต๊ะอยู่โต๊ะหนึ่ง
เข้ากันมาก
ซึ่งถ้า
ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
ยังมีอยู่คนหนึ่งครับเขาจะนอนไม่ได้เลย
แต่แม่น้อยกับ กินบ่ค่อยได้หลายดอกเพราะว่า
จะนอนนี่จะต้องเตียงหักมั่งต้องอะไรต้องมานอนพื้นนะครับ
แม่น้อยบ่ค่อยมักขนมหวาน เฮ็ดนะเฮ็ดได้
มีอยู่คนหนึ่ง
แต่กินน่ะบ่เท่าใด
ซึ่งที่เนี่ยเขาจะเจอเป็นรายคนครับแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยเจอ
ตัวเราไม่ค่อยเจอแต่คนอื่นเนี่ยเจอแล้วก็ที่เนี่ยเรื่องเล่าเยอะ
แซ่บค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ
เยอะมากครับ อันนี้ผม
วิธีที่แม่น้อยเฮ็ดแม่น้อยก็ลง
คัดแต่เรื่องที่
ให้แล้ว
จะ
ส่วนมากคลิปที่แม่น้อยเฮ็ดเนี่ย
มีพวกเสียงลูกแก้ว
พี่น้องบ่ต้องถามหายาก
อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะ
มันจะไล่กันเลยค่ะ
อย่างถ้า 68เนี่ยเขานอนห้องเวร
คลิปแม่น้อยจะออกให้ไล่ๆๆๆๆกันทุกคลิป
เฉพาะ68นะครับเขานอนห้องเวรเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้ยินเสียงลูกแก้วจากข้างบนห้องเวรซึ่งเป็นห้องของอีกคนนึงก็เลยถามทุกเช้าครับ
หรือว่า ถ้าผู้ใดค้นหา
ลูกแก้วตกพื้นอย่างนี้
ว่า
หมวดนั้นหมวดนี้บ่เห็น
เฮ้ยลูกมึงเล่นลูกแก้วว่าวะตอนคืนอ่ะ
พิมพ์ ชื่ออาหาร แล้วก็พิมพ์ชื่อแม่น้อยเข้าไปใน YouTube เดี๋ยวก็เจอเองค่ะ
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกันครับ
ง่ายค่ะ
จะมีหัวหน้าศูนย์ซึ่ง60เนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย มีวันหนึ่งเขา
แซ่บแซ่บ
เข้ามาตอนกลางคืน
กำลังฟัง The God ผู้ใดมักเรื่องผีผีเรื่อง
แล้วเขาก็ มันจะมีรถด่วนอยู่คันหนึ่งรถไว้ออกส่วนกลางเนี่ยกระบะ
ลึกลับลึกลับต้องฟัง The God นะแม่น้อยชอบชอบ
แล้วพี่แจ็คนึกออกรถกระบะมันก็จะเป็น
ฟังจนติดตอนเนี้ยติดเลยแหละ
ที่เขาโค้งเป็น
เปิดคอมมานี่ต้องค้นหา
กระบะสีดำที่เป็นร่องน้ำเป็นอะไรเงี้ยเป็นร่องเป็น
The God ก่อน เปิดอยู่หันละรายการ The God เอาจาก
ครับ
The God ก็ไปหาเบิ่งข่าว
อ่า
บ้านเฮาแน่นู่นนี่แน่นะคะ
มันจะมีพี่แจ็คเคยเห็นลูกบอลพลาสติกที่เด็กไว้เล่นกันครับ20 บาทอะไรเงี้ย
ครับ
ที่มันจะเบาๆอะครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ผมโดนเขาเข้ามา
ชิมให้ดูว่า ทำเองกินเองจริงแน่นอน
ปุ๊บเขาก็มาจอดรถข้างๆรถคันเนี้ย
อืม
เขาลงรถมา
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นลูกบอลเนี่ย
ครับ
น้ำลูก
เด้งขึ้นมาบนกระบะ
เครื่องเฮ็ดน้ำโซดาเอาน้ำหวานใส่
เหมือน เล่นบาสอะครับ
ครับ
เอาน้ำใส่
ซึ่งถ้า
จูด
ลูกบอลเนี่ยมันเบา
น้ำจรวดบ้านเฮาดีๆนี่นะพี่น้องเว้นแต่เฮาบ่มีน้ำแข็งแค่นั้นเอง
ถ้าเราตีกับพื้นเรียบๆนี่มันยังจะไม่ขึ้นตรงๆอ่ะมันจะ
ผิดแต่เฮาบ่ได้ใส่น้ำแข็ง
โดนกระบะที่เป็นเหลี่ยมด้วยเด้งซ้ายเด้งขวา
น้ำอัดลมแบบในขวดน่ะบ่ต่างกันดอก
แต่อันเนี้ยเขาเห็นว่ามันเด้งเด้งตรงๆเหมือนคนเอามือตีเหมือนลูกบาสอะครับ
กินได้คือกัน อีกคำหนึ่งค่ะแซ่บๆ
เด้งเด้งแล้วรถนี่ก็ยกยกตามจังหวะ
อือฮึ
เขาเช้ามาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเจอของดี
หนึบๆอร่อยมาก
อืม
เขาบอกว่า เจออย่างเงี้ยอย่างที่ผมเล่าไปว่ามีคนมาเล่นเล่นอยู่บนลูกบอล
ครับ อืม
บอลเล่นอยู่บนกระบะอย่างเงี้ยครับ
ฟังเดอะกอตอกันเด้อ
ครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสำหรับคืนนี้รักนะ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับสถานีที่เนี้ย
จุ๊บจุ๊บ
ก็